ตำรวจอวกาศเกียบันเมทัลฮีโร่เปิดยุคอย่างยิ่งใหญ่ในปี 1982 ธีมเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างดาวที่จะต้องมาปกป้องโลกจากการโดนรุกราน มีจำนวนตอนทั้งหมด 44 ตอน เดี๋ยวมาเล่าเรื่องย่อสั้นๆ นิดเดียวจริงนะ ในโลกที่มนุษย์ต้องการเรียนรู้ความเป็นไปของห้วงบรรยากาศที่ว่างเปล่า จึงได้มีการก่อตั้งสถานีอวกาศขึ้นเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการใช้ชีวิตอยู่บนนี้ แต่ในอีกด้านความมืดมิดยังมีองค์กรจักรวรรดิมาคุที่หมายจะครอบครองทั้งโลกและห้วงอวกาศ จากเหตุนี้สมาคมตำรวจณดาวบาสจึงจำเป็นจะต้องส่งเกียบันตำรวจลูกครึ่งมาเพื่อปกป้องทุกสิ่งไว้ให้ได้ พระเอกมาแล้ว เกียบันที่รับคำสั่งจึงยินดีอย่างยิ่งที่จะรับหน้าที่นี้ ด้วยความที่ดาวโลกนี่ก็เป็นเชื้อสายของท่านแม่ จะปล่อยพวกนั้นมาทำแบบนี้ไม่ได้ ใครจะมาบุกเดี๋ยวผมปกป้องเอง รวมไปถึงการค้นหาท่านพ่อชาวดาวบาสที่ได้รับรู้มาว่าได้หายสาบสูญไประหว่างการทำภารกิจในการรับมือไอปีศาจพวกนี้เหมือนกัน หวังว่าจะได้เจอพ่อนะครับ ในไทยเคยมีการออกอากาศทางช่อง 9 อสมท ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2527 โดยใช้ชื่อเรื่องว่าตำรวจอวกาศเกียบัน และยังเป็นจุดกำเนิดสำหรับคำสุดฮิตอย่างบรรยากาศมาคุที่ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปนานเลยเชียร์ไหนๆเดี๋ยวจะมีซีรีส์เกียบันกลับมาอีกครั้งเพราะงั้นรื้อฟื้นกันหน่อย ถึงคนทำจะเกิดไม่ทันก็เหอะ แต่ว่าใครทันนี่อายุใช้ได้เลยนะเราอะเกียบัน อิจิโจจิเรสึตำรวจอวกาศลูกครึ่งดาวบาสและมนุษย์มาปักหมุดที่โลกแล้วนะครับ
ตำรวจอวกาศ เกียบัน
เรสึพ่อหนุ่มตำรวจอวกาศลูกครึ่งดาวบาสและดาวโลกที่ได้รับรู้การมาของพวกจักรวรรดิมาคุในการบุกโจมตีมนุษย์ดังนั้นจึงได้รับมอบหมายในการเข้ามาปกป้องชาวโลกจากปีศาจพวกนั้นจัดไปหาบ้านแม่ผมไอการที่มาอยู่ที่โลกนั้นอาจต้องปรับตัวสักหน่อยอย่างการงานที่ได้ทำอาชีพดูแลม้าถึงแม้ว่าจะต้องแอบชิ่งไปปกป้องโลกจนขาดงานบ่อยหน่อยก็เหอะแต่ด้วยความเป็นลูกครึ่งมนุษย์แล้วมีความเข้ากันกับคนรอบตัวยิ่งเฉพาะกับเด็กนี่เรียกได้ว่าชิลจัดแถมยังรักสัตว์ยิ่งกับลูกหมาตัวน้อยๆนี่ไม่ได้เลยไหนลูกขออุ้มหน่อยดิดูไม่ออกเลยว่าเป็นชาวต่างดาวนะครับเนี่ยโดยร่างของเรสึที่ใช้ในการต่อสู้นั่นก็คือเกียร์บันชุดเกราะสีเงินที่เรียกสวมใส่จากยานโดยใช้เวลาเพียงแค่ 0.05 วินาทีเท่านั้นถ้าอย่างนั้นเราก็ไปดูตอนที่เขาสวมชุดอวกาศกันอีกครั้งนะครับ
ทำการส่งชุดตำรวจอวกาศมา
ซึ่งชุดนี้จะเพิ่มความสามารถโดยรวมทั้งหมดไปอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นทั้งกายภาพพละกำลังเตะต่อยกระโดดความเร็วกระบวนท่าปล่อยลำแสงในหลายรูปแบบแถมยังมีฟังก์ชันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ barrier ป้องกันระบบไฟฟ้าปลุกคนหลับหรือระบบส่องหาศัตรูที่หลบซ่อนตัวเรียกได้ว่าชุดนี้อเนกประสงค์สุดๆแต่ก็ใช่ว่าจะพึ่งพาแต่การใช้ชุดเพียงอย่างเดียวตัวของเรสึในร่างปกตินี่ยังเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้อย่างเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นปีนป่ายโหนเชือกไต่ตึกการเคลื่อนไหวสุดพริ้วในการลอบเข้าไปในฐานทัพของพวกศัตรูหรือ skill การสะเดาะกลอนพี่แกก็ทำได้อย่างฝึกมานานและที่เด็ดไปกว่านั้นคงไม่พ้นการปลอมตัวที่ดูจะแนบเนียนกว่าที่คิดเอาไว้เยอะไอชุดปกติก็พอเข้าใจได้แต่ชุดผู้หญิงนี่พี่เขาทำเอาอึ้งไม่เบา เอานะหน้าที่ตำรวจอวกาศเว้ยการลงมาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นอกจากการป้องกันการรุกรานของพวกจักรวรรดิมาคุตัวของเรสึเองยังมีเป้าหมายในการตามหาพ่อแท้ๆของตัวเองจากข่าวคราวที่บอกไว้ว่าเขาได้หายสาบสูญไปในการเผชิญหน้ากับพวกนี้มาก่อนบวกกับชีวิตตอนเด็กที่เสียแม่ไปตั้งแต่อายุ6 ขวบเขาจึงพยายามหาให้เจอและในที่สุดเขาก็ได้พบกับพ่อเขาอีกครั้งจนได้ทราบสาเหตุมาว่าที่โดนจับมานี่ก็เพื่อเค้นความลับเกี่ยวกับอาวุธสุดยอดที่พลังร้ายแรงพอที่จะทำลายดาวได้เลยแต่ยังดีที่เข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทันแต่นั่นกลับกลายเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พบกันจากการที่โดนทรมานร่างกายมานานพ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาได้บอกลาก็ยังดีเนอะ
พ่อครับ พ่อทนเจ็บปวดรักษาชีวิตไว้จนถึงเวลานี้ เพื่อสันติสุขของอวกาศ จากนี้ต่อไป ผมจะคอยปกป้องไว้เองครับ
ซึ่งสาเหตุของเรื่องพวกนี้มันก็มาจากพวกปีศาจพวกนั้นนั่นแหละเพราะงั้นเกียร์บันจะขาดท่าขั้นสุดยอดในการปิดจบเอาไว้อย่างท่าฟันดาบแสงเท่ๆนี้ไปไม่ได้เลยถึงขั้นว่าที่พวกนั้นจะต้องขู่เอาขอดาบมาแต่ว่าถึงมือพี่เมื่อไหร่พี่ใส่เลยนะ
เกียร์บันไดนามิก
จนสุดท้ายเรสึก็สามารถขึ้นไปกำจัดตัว last boss ได้สำเร็จแบบราบคาบและได้เลื่อนขั้นเข้าไปสู่ยศหัวหน้าตำรวจสายตรวจแห่งทางช้างเผือกและส่งไม้ต่อการดูแลโลกให้กับไอ้หนุ่มคนต่อไปฝากด้วยฮะเอาจริงในเรื่องนี้พี่แกยังมีหุ่นเสริมอีกเยอะใช้ได้เลยเด้อยานพาหนะเหล่าเครื่องจักรที่เกียร์บันใช้เพื่อการเดินทางและเข้าสู้กับไอ้พวกจักรวรรดิมาคุในเรื่องมีให้เห็นแบบไหนกันบ้างไปเว้ยโดกิรันยานอวกาศข้ามมิติความเร็วสูงประจำตัวของเกียร์บันทำหน้าที่เป็นทั้งฐานทัพแหล่งอาศัยโรงเก็บอาวุธรวมไปถึงการส่งชุดของเกียร์บันภายใน 0.05 วินาทีอย่างไวจัดโดยยังมีส่วนจานบินกิรันซึ่งเป็นส่วนบนของตัวยานที่คอยบินลาดตระเวนไปรอบโลกแถมยานนี้ยังไว้ใช้ยิงแสงเลเซอร์ออกมารอบทิศทางได้อีกช่วงแรกเรียกว่าได้บูช่วยได้เยอะไซเบเรียนยานพาหนะรูปทรงเหมือนไซคาสีแดงสามารถใช้บินไปด้วยความเร็วระดับสูงจนกลายเป็นดวงไฟสีแดงขนาดใหญ่ซึ่งเราจะเห็นพี่แกไว้ใช้หลักๆในตอนที่พวกปีศาจสร้างบรรยากาศมาคุขึ้นมาก็เรียกขึ้นไปเลยฮะแถมยังมีติดตั้งทั้งปืนเลเซอร์และจรวด missile ไว้แบบครบครันถึงอย่างนั้นตอนขึ้นไปพี่แกก็ดันยืนซะมากกว่าที่จะขับปกติอีกเนาะสัตว์ดาวไฟฟ้าโดร่างแปลงส่วนล่างของยานหลักโดยที่จะถอดออกมาและแปลสภาพจนกลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเป็นมังกรเมื่อเกียร์บันเรียกใช้จะขึ้นไปยืนสั่งการบนหัวเพื่อทำการโจมตีโดยอาวุธและกระบวนท่าหลากหลายไม่ว่าจะทั้งส่วนของร่างกายในการฟาดฟันรวมไปถึงกระบวนท่าสุดรุนแรงอย่างเลเซอร์ความเข้มสูงออกจากตาหรือท่าพ่นไฟก็ยังทำให้ได้สมเป็นมังกรของแท้กาเวียนรถถังอวกาศที่ถูกปล่อยออกมาจากยานหลักใช้ในการต่อสู้ที่ต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งซึ่งนี่ยังสามารถบินได้แถมยังติดตั้งปืนเลเซอร์และจรวด missile ที่ไว้ใช้ยิงได้อย่างต่อเนื่องลงมาทีนี่แสดงว่าอีกฝ่ายต้องตึงจริงๆและสคูเปอร์รถถังสว่านแบบไร้คนขับซึ่งสามารถสั่งการผ่านเสียงโดยที่ภายนอกจะเป็นสว่านขนาดใหญ่2อันไว้สำหรับเจาะทะลวงเพื่อการกู้ภัยหรือบุกเข้าค้นหาและทำลายฐานทัพลับโดยเฉพาะไอหินที่แข็งๆนั่นพี่เจาะได้ลื่นปรื้ดเลยเชียร์เห็นของน้อยๆแบบนี้มานับดูทีไอเทมเขาก็แอบเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมีมี่แม่สาวร่างนกแอบหมกตัวขึ้นยานมาด้วยให้ฉันช่วยเธอนะนะนะ
ฝากด้วยนะ
ได้เลย
มีมี่หญิงสาวชาวดาวบาสลูกคนเดียวของผู้บัญชาการตำรวจอวกาศที่ได้แอบติดตามเกียบันขึ้นยานมาหลังรู้ข่าวว่าจะออกไปปกป้องโลกงั้นถ้ามาขนาดนี้ก็ตามใจเธอแล้วนะซึ่งการที่ตามมาก็ใช่ว่าจะมาทำตัวติดเฉยๆเพราะนี่คือผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการแปลงร่างกลายเป็นนกหงส์หยกโดยใช้พลังงานจากที่ห้อยคอที่เรียกว่า laser vision แบบนี้ทำให้เกียบันที่ทำหน้าที่ในการบุกตะลุยสามารถฝากฝังหน้าที่ในการลอบเข้าไปในสถานที่ที่ต้องการความแนบเนียนแถมผีก็ยังไม่กลัวอีกพลังนี้จึงมีประโยชน์สุดๆไปเลยฝากสืบด้วยเด้อไอการที่ยอมติดตามมาแบบนี้อีกสาเหตุนั่นก็อาจจะมาจากท่าทางของมิมี่เองที่เหมือนจะรู้สึกดีกับเกียบันอยู่ไม่น้อยทั้งความเป็นห่วงแบบชัดเจนรวมไปถึงหน้าตาที่บูดบึ้งตอนที่เกียบันดันไปใกล้ชิดกับสาวคนอื่นๆจนบางทีอาจจะต้องทำให้เขารู้สึกหึงเราบ้างโดยการออกเดทกับมนุษย์โลกให้เขาได้เห็นแต่ถามว่ารู้ตัวไหมก็ไม่อะทำขนาดนี้พี่หึงหน่อยเฮ้อะเรื่องพลังนอกจากการแปลงร่างแล้วมิมี่ยังมีความสามารถในการหยั่งรู้อนาคตผ่านภาพนิมิตเพื่อเตือนเกียบันอยู่เป็นครั้งคราวถึงภาพมันจะไม่ชัดเจนมากก็เหอะบางทีบางครั้งไอสัมผัสที่เห็นนี่ก็ใช้พลังงานไปซ้ำมากจนมิมี่แทบจะไม่สบายหนักไปเลยแต่ด้วยพลังนี้นี่แหละเรียกได้ว่าช่วยพี่เกียบันเราได้เยอะเกือบโดนหลายรอบแล้วนะพี่เข้าช่วงท้ายที่ได้ร่วมสู้กับเกียบันมาจนสามารถจัดการพวกจักรวรรดิมาคุได้จนสำเร็จบนโลกนี้ก็หมดหน้าที่แล้วเนอะว่าแต่จะตามไปอีกไหมเราอะไอ้จักรวรรดิมาคุองค์กรอาชญากรรมที่รวบรวมเหล่าตัวร้ายจากดาวต่างๆเพื่อทำการก่อการร้ายทุกรูปแบบทั่วอวกาศในเรื่องมีตัวไหนเด่นๆกันบ้างไปจ้ะดอเฮอเรอร์ผู้นำสุดชั่วร้ายที่มีรูปร่างคล้ายเทวรูปปีศาจ6แขนแกนหลักในการออกคำสั่งจัดการเหล่ามนุษย์ทั้งหมดและนี่ยังเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสร้างและควบคุมบรรยากาศมาคุที่จะช่วยเพิ่มพลังให้แก่ปีศาจชั่วร้ายทุกเผ่าพันธุ์อารมณ์เหมือนกลางอาณาเขตลูกน้องตนไหนอยู่ในพื้นที่นี้พลังเพิ่มเอาจัดๆแต่ก็แพ้พลังพระเอกนะในศึกสุดท้ายก็ได้ถูกเกียร์บันขึ้นมาตัดหัวออกถึงอย่างนั้นแล้วก็ยังแผลงฤทธิ์ขั้นสุดทำให้เกียร์บันรับมือได้อย่างยากลำบากแต่สุดท้ายก็จัดการลงไปพร้อมกับปราสาทแบบว่าตุ้มหายหมดเพอร์เกิลคนสนิทของท่านหัวหน้าที่มีหัวเป็นนกมนุษย์ต่างดาวเพศหญิงผู้เงียบขรึมจะได้ยินก็แต่เสียงหัวเราะคิกคักคิกคักเท่านั้นหน้าที่ก็แค่คอยเปิดปิดเครื่องสร้างบรรยากาศมาคุให้ก็แค่นั้นแหละฮันเตอร์คิลเลอร์อดีตตำรวจอวกาศที่ได้แปรพักเข้าไปเป็นสมุนของจักรวรรดิมาคุซึ่งเขาได้หลอกไวเชอร์หรือพ่อของเกียร์บันให้ไปติดกับและตกเป็นเชลยนานนับ10 ปีหน้าที่ของเขาเองนั้นก็ได้เป็นหัวหน้าคอยสั่งการเหล่าอาชญากรในช่วงต้นแต่ในช่วงกลางเรื่องก็ได้มีการกลับมาของลูกชายท่านหัวหน้าทำให้ฮันเตอร์คิลเลอร์รู้สึกว่าตำแหน่งของตนเริ่มจะไม่มั่นคงจึงวางแผนทรยศแต่ก็ถูกจับได้ซะก่อน
แล้วคุณจะไปหักหลังเขาได้ยังไงคุณไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
ผมไม่สนอยู่แล้ว หน้าตาไม่ได้เหมือนพ่อผม
เลยโดนจับโยนทิ้งให้ล่องลอยอยู่ในอวกาศอยู่นานโขแต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยลาดตระเวนของสมาพันธ์ตำรวจอวกาศและถูกสอบสวนจนได้ทราบที่อยู่ของไวเชอร์ก่อนที่จะสิ้นลมไม่มีพี่ไม่เจอพ่อเด้อซันดอนบะลูกชายของท่านหัวหน้าได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยรบพิเศษของมาคุในช่วงหลังสวมชุดเกราะสีแดงและใช้คาถาหัวกะโหลกปลายแหลมเป็นอาวุธในช่วงแรกที่ออกมาพ่อหนุ่มคนนี้เขามีฝีมือและพลังในการต่อสู้ทัดเทียมกับเกียร์บันจนยากจะตัดสินแพ้ชนะแต่ด้วยนิสัยรักสนุกเสเพลติดประมาททำให้ฝีมือตกต่ำลงในช่วงท้ายยังได้ถูกท่านพ่อลงโทษเนื่องจากล้มเหลวหลายครั้งพี่แกเลยคิดวางแผนจะยึดอำนาจพ่อตัวเองซะงั้นแต่สุดท้ายก็โดนรู้ทันซะได้จึงจะต้องลงไปตัดสินเองเอาซะงั้นหมดการแผนผม แม่มดคิบะหนึ่งในภรรยาของดอนเฮอร์เรอร์และเป็นแม่ของซันดอนบะผู้มีเวทมนต์ที่ร้ายกาจอีกทั้งยังวางแผนที่ซับซ้อนสร้างความเหนื่อยยากให้แก่เกียบันเสมอซึ่งนี่คือผู้ที่มักจะคอยเอาอกเอาใจลูกชายจนเสียคนยุยงให้ทำตามแผนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดหวังดีเนอะจนในตอนสุดท้ายที่ลูกชายโดนไล่ออกเพราะชอบทำล้มเหลวบ่อยจึงได้ยุยงให้ขึ้นมายึดอำนาจแทนแต่ก็โดนจับได้โทดับเบิลแมนเหล่าอาชญากรตัวร้ายจากดวงดาวต่างๆที่เข้าร่วมกับองค์กรมาคุโดยรูปแบบทั่วไปคือลักษณะหัวโตสีเหลืองมีดาบโค้งและโล่เป็นอาวุธมักออกปฏิบัติการคู่กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ในปราสาททรงหน้าคุ้นๆไหมเหมือนอะไรสักอย่างเนาะดับเบิลเกิลเหล่าปีศาจเพศหญิงที่มักปลอมตัวเป็นมนุษย์เพื่อคอยสืบข่าวต่างๆซึ่งในเรื่องนี้ตัวที่ออกมาให้เห็นน่าจะหนึ่งตัวถ้วนเพื่อนไปไหนหมดแล้วนั่นดับเบิลมอนสเตอร์ปีศาจที่เกิดจากการรวมร่างของดับเบิลแมนและสัตว์ประหลาดเพื่อเพิ่มพลังความสามารถโดยด้านสติปัญญาและ skill ของสัตว์โดยใช้เครื่องย้ายมวลสารต้นแบบมาดัดแปลงจากที่ไปขโมยของมนุษย์มาอีกทีซึ่งนี่ทำเอาเกียร์บันที่เจอช่วงแรกตึงเอาจัดๆแต่ก็ซัดมาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีบรรดาเหล่ากีกี้ที่โผล่มาให้พระเอกเราโชว์ skill คิวบูกันอย่างเมามันเอาจริงในเรื่องเหมือนจะน้อยแต่พอมาแยกย่อยนี่เยอะเอาจัดๆซัดกันไม่ทันเลยเชียวสร้างบรรยากาศมาคุบรรยากาศมาคุมิติย่อยที่สร้างขึ้นมาจากอุปกรณ์เปลี่ยนแกนโลก
ดึงมันเข้าสู่ช่วงบรรยากาศมาคู
จึงก่อเกิดสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหมอกปกคลุมมืดมิดพื้นที่รกร้างเต็มไปหมดทำให้เหล่าปีศาจที่อยู่ในบรรยากาศนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึง3เท่าเกียร์บันที่เจอไปแบบนั้นเลยต้องใช้ฝีมือมากกว่าเดิมในการรับมือลำบากอย่างเดียวตอนขึ้นไปทุกรอบนี่แหละถึงเราจะได้เห็นการใช้สิ่งนี้ในแทบทุกตอนแต่นั่นก็ไม่ใช่ทุกครั้งเพราะยังมีตอนที่ลูกชายของท่านหัวหน้าที่ได้มีความมั่นอกมั่นใจในการจะรับมือกับเกียร์บันคุณพ่อเห็นลูกชายที่เป็นแบบนั้นเลยหักดิบไม่ยอมสร้างให้ซะเลยจนได้พ่ายแพ้ไปไอตอนหลังก็ได้มาโทษพ่ออีกนะว่าทำไมมาเปิดถ้าเปิดผมชนะไปแล้วนะคะพ่อนอกจากจะเป็นท่าไม้ตายขั้นสุดของเรื่องนี่ยังกลายเป็นศัพท์แสลงที่ถูกใช้กันในประเทศไทยอย่างคำว่าบรรยากาศมาคุที่ถูกใช้ในความหมายถึงบรรยากาศที่มันเครียดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดอะไรไม่ได้จะพูดออกไปก็อึดอัดคล้ายกับท้องฟ้าที่มีเมฆปกคลุมสอดคล้องกับบรรยากาศมาคุที่ดูจะเป็นแบบนั้นเช่นกันแหม่ช่างเปรียบเปรยเอาเป็นว่าใครที่ทันที่มาของการใช้คำนี้นี่ปีเกิดไม่เบาเลยนะครับจบกันไปแล้วสำหรับตำรวจอวกาศเกียร์บันเดี๋ยวไว้เจอกันเรื่องหน้าปีใหม่เดินทางปลอดภัยทุกคนนะฮะผมไปกินเกาเหลาต่อละ